เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอเสริมขอเสริมแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาด คุณรำคาญไหม แบบว่าเห็นหน้า Windows ตรงนี้ใช่ไหมอยากจะให้มันหายไปไหมเออกดคลิกขวาตรง Windows นี้นะ กดตรงนี้มันจะขึ้นอย่างนี้นะแต่กดตรงนี้แทนนะ เขียนว่า Properties แล้วก็ Auto Hide the Text Box คือเหมือนที่โดนกดอ่ะมันก็จะหายไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคลิกขึ้นก็ขึ้นใครที่จะเอาออกก็กดตรงนี้นะครับ แต่ผมขอเอาเข้าดีกว่าผมชอบแบบนี้ โอเค บ๊ายบายอันนี้ของจริงอะสักครู่สักครู่ โอเค แล้วหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ นี่ แล้วผมมีอีกแบบนึงครับ อันเนี้ยแบบว่า dragon เลย show window continue water dragon เห็นขอบตรงนี้ไหมครับขอบช่วงตรงเนี้ยเออ ติ๊กปุ๊บอะแล้วมันก็จะหายไป ผมขอแนะนำให้ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ด้วย เพราะ เหมือนดูเป็นรูปภาพมั้ง มีรูปภาพไหนให้ดูบ้างวะ เนี่ยครับรูปภาพอันเนี้ย เปิดรูปนี้ขึ้นมามันต้องเปิดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองกดจึ๊บ ไม่ต้องเปิดเลยครับมีให้ดูตามปกติครับ นะ จะมีให้ดูตามปกติเลยครับ โอเครู้เรื่อง โอเค ตามนี้นะครับแล้วกดปิด แล้วก็ อะไรวะ สำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ กดนี่แหละ นะครับ อาจจะมีไฮประมาณใช่ไหมครับเอ้ยตอนแรกจะไม่มี กดอันนี้โซลี่หรืออย่าง ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีให้ติ๊กตรงนี้ติ๊กปุ๊บโอ้หน้าจอสว่าง ครับแต่ผมไม่เอาครับ ผมไม่ค่อยชอบครับ กดติ๊กปุ๊บใช่ไหมครับเอ้ย กดติ๊กปุ๊บแล้วเข้าไปนี้ครับ แล้วก็ไฮโปรประมาณนะครับ กดปุ๊บ แบบว่า แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ทำให้ลื่นนะครับแต่มันแบบว่าให้เอาพลังงานไปลงที่เกมนะครับ แต่ผมไม่เอาผม เน้นทำคลิปวิดีโออะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยได้เล่นเกมช่วงนี้ ทำการบ้านไปด้วยนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย